One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายก่อนเที่ยงทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ หลังจากเตรียมบ้านเสร็จแล้วทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็มาคุยกันนิดหนึ่งค่ะ ช่วงบ่ายก็จะมีลูกค้าประจำของโตโต้เองนะคะมานวด2 คนนะคะ ช่วงบ่ายพ่อใหญ่ก็ออกไปออกกำลังกายแล้วก็ไปหาเพื่อนพอดีแกก็มีเพื่อนเกษียณนะคะ อยู่ไม่ไกลกันมากแกก็พอได้ไปสมาคมกาแฟกับเขานิดหนึ่งนะคะ จังหวะที่โตโต้มีลูกค้ามานวดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ทำงานเสริมเติมจ็อบเล็กๆไปนะคะ นวดชั่วโมงหนึ่งก็พอได้เติมได้เสริมไว้ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรกินกัน เวลาไปเมืองไทยแล้วกันนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ลูกสาวของโตโต้เองนะคะ เป็น ladyboy นะคะ โทรมาปรึกษาอีกแล้วจ้า ปกตินางก็มี แฟนมีพ่อใหญ่เขาเรียกพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่เก่าพ่อใหญ่ประจำที่อาศัยการการันตีต่างๆ มาอยู่เนเธอร์แลนด์ 6-7 ปีก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยนางก็ได้พาสปอร์ตทางฮอลแลนด์เรียบร้อย ทีนี้เขาก็ไปคบกับผู้ชายอายุยังไม่ถึง 40 นะคะ ทีนี้โดนผู้ชายบอกเลิกก็โทรมาปรึกษาคุณแม่นะคะ คุณแม่ผู้ชายบอกเลิกหนูจะทำยังไงดี รู้จักกับมันมาจะ2 ปีแล้วนึกว่าจะมั่นคง การที่จะวิ่งหาคนนู้นคนนี้เราก็เผื่อใจด้วยโตโต้ก็เลยบอกนะคะ คนที่จะมั่นคง คนที่จะเหมือนเดิมกับคนเก่าคนก่อนที่ผ่านมามันเปรียบเทียบกันยาก ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ยิ่งมาฝั่ง ทางเมืองฝรั่งบางคนคิดว่าเธอมาอยู่เมืองฝรั่งแล้วการที่จะหาผัวใหม่ หาผัวใหม่นะมันง่ายอยู่ค่ะ ผัวจะได้นานหรือไม่นานรั่วชั่วครั้งชั่วคราวรายเดือนราย2 เดือน3 เดือนรายปีมันก็อาจจะได้อยู่ครับแต่คนที่จะ ผูกพันกันมาเลี้ยงดูปูเสื่อพร้อมที่จะดูแล take care เราบางครั้งมันก็ยากเพราะเรามาอยู่ในสังคมที่เท่าเทียมกันเรามาเจอผู้ชายฝั่งทางนี้การไปนอนด้วยกันครั้งสองครั้งไปเที่ยวด้วยกันไปดื่มไปสนุกไปมีความสุขกันครั้งสองครั้งบางครั้งเขาก็ไม่ใช่จะมารับเราเป็นเมียหรือว่าเป็นแฟนที่ถูกต้องที่เชิดหน้าชูตาเขามันก็ ยากนะคะการลองผิดลองถูกกันเปลี่ยนกันไปนอนไปมีเซ็กด้วยกันก็ว่าได้นี่ มันเป็นเรื่องง่ายนะคะการไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเจอกันแต่ทีนี้นางบอกว่าไปมาหาสู่กันแล้วจะ2 ปีแล้วก็บอกเลิกเขาบอกเลิกที่เราทำได้แรกๆก็คือตั้งสติเดินหน้าหาผัวใหม่สิหนูเรายังสวยยังสาวบอกตัวเองไว้ คนนี้มันไม่เอาเราไม่เปิดใจให้เราคบกับเขาแล้ว ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันคบกันไม่ได้นานอะไรเราก็ต้อง กลับมาถามตัวเองใหม่ว่าเราจะไงดีเราจะหาคนใหม่หรือเราจะพักเบรกชั่วคราวอย่างโตโต้เองก็เหมือนกันตอนที่อยู่กับแฟนคนไทย 4-5 ปีพอเราหลุดออกไปปุ๊บเราไปเจอโลกว่างนะคะเราแต่ก่อนเราใหม่และเรายังอายุไม่มากเราก็ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจแบบนู้นแบบนี้นะครับหนูรักของหนูหนูชอบของหนูใครว่าไงหนูก็จะ คิดแต่ว่าเขาเป็นผัวเราแต่พอเราหลุดออกไปแล้วเราเห็นโลกกว้างไปเจอหลากหลายคนหลากหลายสิ่งหลายอย่างในโลกใบนี้มันพร้อมที่จะต้อนรับเราอยู่ ตอนนั้นโตโต้เองก็พอหลุดจากแฟนคนไทยที่อยู่กันมา 4-5 ปีนะหลุดออกไปแล้วก็เป็นโสดไประยะหนึ่งเลยนะครับเป็นโสดจน 4-5 ปีเลยทีเดียว นะคะกว่าจะได้เจอฝรั่งมังค่ากว่าจะได้มาจนถึงนี่นะครับเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเหมือนกันบางครั้งการที่เราอยู่คนเดียวเราก็ได้ทบทวนหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะคะได้ให้เวลาให้ตัวเองหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น หลากหลายเรื่องเราได้ทบทวนนะคะลองอยู่กับตัวเองสักปีหนึ่งก็ได้นะคะถ้าไม่เร่งไม่รีบโตโต้ก็บอกนางไปนะคะ นี่แหละค่ะเราต้องให้โอกาสตัวเองค่อยเป็นค่อยไปเหมือนน้องๆหลายคนที่ถามเข้ามานะคะหลากหลายช่องทางนะคะว่าหาแฟนฝรั่งทำไมยากจังเลยกว่าจะเจอคนรักคน ดีคนที่เข้าใจเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจะเราเป็นเมียจริงๆทำไมมันยากนะพี่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะแต่มันก็ไม่เกินความสามารถเราถ้าเราเปิดใจตัวเองแล้วก็เผื่อใจตัวเองไว้ด้วย ทุกวันนี้นะคะไม่เหมือน10 กว่าปีก่อนสมัยคุณแม่10 กว่าปีเกือบ20 ปีก่อน ฝรั่งมันก็ยังไม่รู้มากพูดตรงๆนะคะมันก็กระจัดกระจายอยู่ทั่วแล้วก็มันก็ง่ายการเงินการทองภาคเศรษฐกิจของฝรั่งมันก็ เฟ้อตอนนั้นมันง่ายนะคะกับการที่จะคบคนนู้นการที่จะให้เงินคนนี้ดูแลคนนั้นมันง่ายกว่าสมัยนี้ สมัยใหม่นี้ก่อนที่ฝรั่งเขาจะคบคนไทยหรือว่าคบคนเอเชียอะไรต่างๆเขาศึกษาก่อน แล้วก็ตัวอย่างที่ดีไม่ดีต่างๆในอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์เขาโชว์ให้เขาเห็นหมดเขารู้ล่วงหน้าหมดการที่จะไปเมืองไทยอยากกินผัดไทยห่อเท่าไหร่จะซื้อผัดไทยตรงไหนจะผัดไทยตรงไหนอร่อยเขารู้ล่วงหน้าไปก่อนเป็นเดือนๆนะคะสมัยนี้เป็นแบบนั้นเพราะยุคสมัยใหม่โลกออนไลน์แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอฝรั่งที่ดีหรือฝรั่งที่พร้อมที่จะรักที่จะดูแลเรานะคะเราเปิดใจให้ตัวเองคือให้เวลาตัวเอง เปลี่ยนจังหวะจากคนไปอ่านเกมไปเว็บไซต์นู้นเว็บไซต์นี้ลองผิดลองถูกหรือว่าจะคบกันในโลกแห่งความเป็นจริงเจอกันพัทยาสมุยภูเก็ตพัดพงแหล่งที่มีฝรั่งเราก็พร้อมที่จะเปิดใจไป ใหม่ๆนะคะถ้าเราไม่กล้าทำงานโรงแรมเอาไม่กล้าทำงานบาร์จริงๆไปเต้นเอาโก้หรือว่าบาร์เบียร์บาร์อะไรจริงๆไปเบียดไปเสียดกับฝรั่งโดยตรงเราก็ งานโรงแรมเอ่ยร้านอาหารเอ่ยถ้าไป ตามสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฝรั่งเขาไปเที่ยวกันเราก็เข้าทำงานพวกนี้ไปก่อนค่อยซึมค่อยซับค่อยเรียนรู้ค่อยกระเถิบกระเถิบไปทีละ step แต่ก่อนโตโต้เป็นแบบนั้นค่ะ ไม่ได้ว่ารีบเข้าไปทำงานบาร์ตอนปีที่ตัวเองไปอยู่พัทยาแรกๆยิ่งโอ้ยคนจนล้นบาร์ หัวฝรั่งปานหัวมอนนะคะแหล่ง Walking Street นี่จนเดินจนจะเหยียบกันมีแต่ฝรั่งกองอากลากอยู่นะคะมาทุกวันนี้สิเราก็นับคนได้ตามยุคตามเศรษฐกิจของมันยิ่งมาเจอ หลังโควิดโคโรนาถล่มทลายนะครับมันก็หลากหลายประเทศก็เจอด้วยกันหมดไม่ใช่ว่าแค่ว่าแต่ฝั่งทางยุโรปอเมริกาอะไรเขาก็เจอพิษเศรษฐกิจพิษโควิดกันทั้งนั้นโตโต้ก็บอก ลูกสาวค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากเปิดใจหาคนใหม่ไปลองคบผิดคบถูกไปไม่ต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจเสียใจก็ชั่วครั้งชั่วคราวพยายามฟื้นขึ้นมาให้ เวลาต่างๆมันก็จะเยียวยาเราเองโตโต้ก็บอกนางไปนะคะ ถ้าเจอฝรั่งบอกรักเอาบอกเลิกบอกทิ้งเราอะไรเราทำใจไว้ก่อนเลยค่ะเสียใจก็รู้ว่าเสียใจเดินหน้า ท่องไว้เลยว่าคนใหม่จะต้องใหญ่กว่าเดิมก็ว่าได้นะคะใหญ่ใน การเงินการงาน ใหญ่ในความรับผิดชอบใหญ่ในความมั่นคงก็ได้หรือว่าใหญ่ในทางไหนก็คิดเอาเองนะคะนี่แหละค่ะเราให้โอกาสตัวเรานะคะโลกนี้มีฝรั่งเป็นล้านๆคนไม่ใช่ว่าคนคนเดียวนะคะนางก็ปรึกษาเราก็ให้เป็นที่ปรึกษาไปว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะหนู รู้ว่ารักเขาก็รักเขาเราก็เผื่อใจด้วยเวลาโดนทิ้งโดน โดนทิ้งหรือว่าโดน เขาบอกเลิกเราจะไม่ได้เจ็บมากนะคะเจ็บก็รู้ว่าเจ็บอยู่หรอกค่ะเสียใจก็รู้ว่าเสียใจแหละแต่เราก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ไปด้วยแต่การที่จะบอกว่าเรารักคนนู้นเราต้องเผื่อใจไว้เจ็บแบบนี้แบบนั้น บางคนรักก็คือรักหมดใจก็คือรักจริงๆมีความจริงใจให้กันเราเผื่อไม่ได้หรอกค่ะเหมือนตัวเองเวลารักใครก็คือรักจริงนะคะ รักจริงก็ให้หมดใจ พร้อมที่จะดูแลนู่นนี่นั่นเราก็ทุ่มไปแล้วอะไรอย่างนี้เราจะ เผื่อแบบนู้นแบบนี้รักไป 10% 5% เราทำไม่เป็นนะคะตรงนั้นนะคะ นี่ก็คือบอกนั่นแหละค่ะค่อยให้โอกาสตัวเองไปเรื่อยๆเรียนรู้ไป ไปทำงานตรงนั้นไม่ได้ฝรั่งหรือว่า งานถ้ามันไม่มั่นคงมากก็ออกไปทำงานตรงใหม่ที่นู่นที่นี่ ไปเรื่อยๆหากินป่าหนองไม่ไป หนองนี่บ่ได้หนองอื่นอาจสิได้ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ประมาณนี้นะคะเหมือนคนไปหาปูหาปลาละค่ะไปหนองนู้นหนองนี้ไม่มีปลาไปหนองใหม่ ให้โอกาสตัวเองเรียนรู้เสริมเพิ่มเติมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็เป็นเกราะ ป้องกันเราด้วยเพราะทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าแต่ ไทยหรือว่าเอเชียจะหลอกฝรั่งฝรั่งมันก็หลอกเราก็มีเยอะแยะตามข่าวนะคะ เราก็เรียนรู้ไปนั่นแหละค่ะถ้าเราไม่ใจร้อนสักวันมันก็เป็นของเราอยู่ดีบางคนถ้าไม่ใช่เนื้อคู่นะคะไม่ใช่มีบุญญาวาสนาร่วมกันอยู่กันเป็น10-20 ปีมีลูก4 คน 5 คนก็ต้องเลิกลากันจบกันไป บางคนถ้าเป็นฟงเป็นแฟนกันคบกันวันเดียวก็ได้เป็นผัวเมียกันอยู่กันไปตลอดชีวิตมันก็มีนะคะมันหลากหลายอย่าง นะคะ นี่แหละค่ะ การหาแฟนฝรั่งนะคะ คนละวัฒนธรรมคนละสังคมการเป็นการอยู่ของเขามันไม่เหมือนเราถ้าเราค่อยเรียนรู้ไปค่อยนี่ไปให้จิตให้ใจให้ลองผิดลองถูกกันไป ก็ต้องใช้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างอย่างโตโต้เองกับพ่อใหญ่ก็3 ปีแรกก็ให้โอกาสกันแกก็คิดว่าเราจะอยู่กับแกไม่ได้กว่าเราจะไปเรียนจะได้ภาษาทุก step ทุก step แต่จนกว่าแกจะกล้าแต่งงานถึงได้แต่งงานถึงได้จดทะเบียนกันถึง ได้มีความมั่นคงขึ้นมาได้แกก็ให้เวลาเราเต็มที่หรือว่าเราอยากจะถอยเราอยากจะหนีถ้าความอดทนเราไม่พอสมัยแรกๆ3 ปีแรกโอ้ป่านนี้ไปนั่งเสยเวยอยู่กลางทุ่งนาแล้วค่ะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกนะคะ เพราะความอดทนเท่านั้นนะคะทำให้เรา มีวันนี้นะคะอดทนด้วยพยายามด้วยแสวงหารักษาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปให้โอกาสตัวเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆนะคะใครจะบอกเลิกบอกลาเราไปอย่างน้อยเราก็หันมาดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากเข้าไว้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ